ทุกคนน่าจะรู้จักชื่อของจูเลียส caesar เป็นอย่างดีใช่ไหมครับ เพราะว่าเขาเป็นบุคคลหนึ่งที่สำคัญในประวัติศาสตร์ของ roman แล้วก็ประวัติศาสตร์ยุโรปมากเลย ทีนี้ถ้าใครได้ลองศึกษาลงไปลึกๆเนี่ยจะรู้นะครับว่าชื่อเต็มๆของจูเลียส caesar เนี่ยก็คือไกอัสจูเลียส caesar แล้วก็ถ้าใครศึกษาเรื่องการออกเสียงเนี่ยก็จะรู้นะครับว่าภาษา roman หรือว่าภาษา latin ในสมัยนั้นเนี่ยเป็นไม่ได้มีการออกเสียงที่เหมือนกันกับทุกวันนี้นะครับ จากการศึกษานะครับก็จะทำให้เรารู้นะครับว่าชื่อของเขา ในการออกเสียงที่ใกล้เคียงกับในสมัยของ roman เนี่ยจะออกเสียงว่าไกอุส ยูลิอุสไกซาร์วันนี้ผมก็เลยจะมาพูดถึงนะครับการออกเสียงของภาษา latin ในยุคสมัยของจักรวรรดิหรือว่าสาธารณรัฐ roman เพื่อที่จะทำให้ คุณสามารถเบียว roman ได้อย่างเต็มที่นั่นเอง อย่างแรกเราก็จะมาดูในส่วนของอักษร roman ในสมัยนั้นนะครับหรืออักษร latin ก็ภาษาที่จักรวรรดิ roman ใช้พูดกันเนี่ยจะมีชื่อเรียกว่าภาษา latin นะครับเพราะฉะนั้นอักษรที่จะใช้เขียนภาษาของพวกเขาก็จะมีชื่อเรียกว่าอักษร latin ซึ่งก็ทุกคนก็น่าจะคุ้นเคยกับหน้าตาของอักษรพวกนี้อยู่แล้วเพราะว่าจะเป็นมันจะเป็นรากฐานให้กับอักษรเกือบทั้งหมดในยุโรปนะครับแล้วก็มันก็จะ แตกหน่อออกไปเป็นภาษาอื่นๆในโลกด้วยในอนาคตนะครับก็ถ้าสังเกตนะครับว่าอักษรของ roman ในช่วงนั้นเนี่ยจะมีทั้งหมดยี่สิบสามตัวนะครับมีน้อยกว่าของภาษาอังกฤษสามตัวซึ่งตัวที่หายไปเนี่ยก็คือตัว J แล้วก็มีตัว U แล้วก็ W นะครับที่หายไปเนื่องจากว่าอักษรสามตัวนี้นะจะถูกเพิ่มเข้ามาในภายหลังนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาพูดกันของแต่ละอักษรเลยว่ามันมีการออกเสียงหรือว่าการใช้งานต่างกันจากสมัยนี้ ยังไงบ้างอีกเรื่องหนึ่งที่น่าพูดถึงนะครับก็คืออ่าอักษรที่ถูกใช้ในสมัยนั้นเนี่ยจะมีแต่ตัวพิมพ์ใหญ่นะครับแบบนี้ไม่มีตัวพิมพ์เล็กเพราะว่าในสมัยนั้นเนี่ยเขารับอักษรมาหลายทอดเนาะจริงๆก็น่าพูดถึงเรื่องนี้อยู่ว่ากว่าจะมาเป็นอักษร latin เนี่ยมัน วิวัฒนาการผ่านอักษรตัวอะไรมาบ้างก็ประเด็นอยู่ที่ว่าอักษรพวกนี้เนี่ยยังมีแต่พิมพ์ใหญ่อยู่แล้วก็หลายคนจะรู้สึกว่ามันตัวมันดูคมๆเนาะตัวพิมพ์ใหญ่เนี่ยเพราะว่าการใช้งานหลักของอักษร latin ในตอนนั้นเนี่ยเขาจะสลักลงไปบนหินนะครับซึ่งการที่จะสลักลงไปบนหินเนี่ย ทำตัวอักษรให้ดูคมๆเนี่ยมันจะเป็นอักษรที่ทำให้สลักบนหินง่ายกว่าก็ที่พูดถึงในส่วนนี้เพราะว่ามันจะมีวิวัฒนาการในการเกิดอักษรพิมพ์เล็กขึ้นเพราะว่า พอหลังจาก roman ล่มสลายไปเนี่ยคนก็เขารับเอาอักษร roman มาใช้งานเนาะแล้วก็ ตัวกลางที่ใช้ในการเขียนอักษรที่นิยมในสมัยนั้นมันก็คือกระดาษเนาะกระดาษก็ต้องใช้การเขียน ซึ่งการเขียนเนี่ยถ้าเราสังเกตดูดีๆระหว่างพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กเนี่ยพิมพ์ใหญ่มันจะ เขียนยากกว่านะครับในขณะที่พิมพ์เล็กเนี่ยมันจะเขียนได้ไหลลื่นกว่าเนาะอย่างเช่นตัว A เนี่ยตัว A เล็กมันจะเป็นแบบนี้เนาะหรือว่าใครหลายคนน่าจะเขียนแบบแบบนี้หรือว่า B เนี่ย B ก็จะเป็นแบบนี้เนาะมันจะเขียนง่ายกว่าถ้าเราใช้ปากกาเขียนมันก็เลยเกิดเป็นอักษรพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กขึ้นมาเพราะว่าพิมพ์ใหญ่เนี่ยจะใช้ A มาจากตัว roman แล้วก็พิมพ์เล็กเนี่ยจะเกิดที่ทีหลังเพราะว่าอ่าโดน adapt ให้มันเขียนง่ายได้ง่ายขึ้นครับผมหลักในการออกเสียงของภาษา latin เนี่ยค่อนข้างง่ายมากเลยครับง่ายกว่าภาษาอังกฤษมากเลยเพราะว่าอ่าภาษา latin เนี่ยออกเสียงทุกตัวอักษรนะครับแล้วก็แต่ละเสียงเอ้ยแต่ละอักษรเนี่ยมีเสียงอยู่เสียงเดียวนะครับมันจะไม่เหมือนกับภาษาอังกฤษที่อ่ามีหลายเสียงเนาะหนึ่งตัวมีหลายเสียงแล้วก็พอเปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยนเสียงแล้วก็บางตัวก็ไม่ออกเสียงด้วยนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นความง่ายในการออกเสียงของภาษา latin เรื่องที่ควรรู้ไว้อีกอย่างของภาษา latin นะครับก็คือสระในภาษา latin เนี่ยมีการแยกเสียงสั้นเสียงยาวด้วยนะครับเหมือนภาษาญี่ปุ่นกับภาษาไทยเนาะก็อ่าอันนี้ก็จะง่ายสำหรับคนไทยหน่อยเพราะว่าภาษาไทยของเราก็มีการแยกเสียงสั้นเสียงยาวเนาะก็อาจจะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆครับอย่างเช่นการอ่าเสียงสั้นเสียงยาวอาจจะไม่เหมือนของภาษาไทยซะทีเดียวนะครับแต่ว่าก็มันทำให้เราออกเสียงได้ง่ายขึ้นเยอะมาดูกันที่ตัวแรกเลยนะครับก็คือตัว A ก็ในอันนี้เนี่ยตัว A ก็จะออกเสียงเป็นเสียง R นะครับ อะกับ R อันนี้น่าจะง่ายหน่อยเพราะว่าทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วก็มันจะไม่ใช่มันจะไม่เป็นเสียง A หรือเสียง A นะครับแต่เป็นเสียง R ก็อย่างเช่นตัวอย่างอันนี้คือ arma arma ส่วนข้างล่างนี้ก็คืออ่า mater mater ก็อ่าอันนี้ก็แปลว่าแม่นะครับหลายคนน่าจะคุ้นกับ mater Dei นะก็อันนี้ mater แปลว่าแม่ก็แน่นอนครับว่ามันเป็นรากศัพท์ มาเป็นคำว่า mother ในภาษาอังกฤษนั่นเองก็มันจะมีสระผสมด้วยนะครับก็คือใช้อ่าเขียนสระสองตัวแล้วก็ได้เป็นอีกเสียงหนึ่งอย่างเช่น A กับ E นะ A กับ E จะเป็นออกเสียงคล้ายกับสระ I นะครับอันนี้ก็จะอ่านอ่านว่า Romae Romae ส่วน A กับ U ก็เป็นสระเอานะครับก็เป็น aurum aurum อันนี้ก็แปลว่าทองนะถ้าใครคุ้นๆตอนเรียน วิชาอะไรนะเคมีนะเคมีก็ตัวย่อเป็น เอ ยู เนาะ เอ ยู ก็นั่นแหละมาจาก aurum แปลว่าทองต่อไปคือตัว B B ก็อันนี้เนี่ยน่าจะเข้าใจกันได้ละตัว B เสียงบอบอเหมือนเดิมต่อไปเป็นเสียงตัว C ตัว C นี่จะเป็นเสียงกอไก่นะครับซึ่งจะแตกต่างจากเสียงคอควายด้วยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาพูดถึง ตัวคอควาย แต่ตัวนี้ตัว C เนี่ยจะอ่านเป็นเสียงกอไก่เท่านั้นนะครับ ก็สำหรับคำนี้ก็จะอ่านว่า carta carta สิ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือ อ่าถ้า C ตามด้วย H เนี่ย อ่าเราอาจจะอ่านเป็นเสียงชอช้างเนาะ อย่างเช่นคำนี้อาจจะอ่านว่า pusher นะครับ แต่ภาษา latin เนี่ยมีเสียงพ่นลมด้วยนะ เสียงพ่นลมก็คือเสียงที่ อ่าเราพูดแล้วมันมีลมออกมาจากปากนะครับ อย่างเช่นเสียงกอไก่กับคอควายกอไก่ ตอนเราพูดว่ากอไก่กอไก่ มันจะไม่มีลมเนาะ แต่ถ้าเราพูดว่าคอควาย คอคอคอกอกอกอคอกอคอจะเห็นว่าคอควายมีลมออกมาจากปากนะครับ ก็คือเสียงพ่นลม เสียงกอไก่คือกับเสียงคอควายเนี่ยคือเสียงเดียวกันนะครับ แต่ว่าเสียงกอไก่คือไม่พ่นลม ส่วนเสียงคอควายเนี่ยคือเสียงที่พ่นลมนั่นเอง ก็ถ้าใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มนะครับ น่าจะลองไปดูในคลิปที่ผมเคยทำไว้แล้วนะครับ ใน กดตรงตัว i ดูก็ได้นะครับ ผมจะพูดถึงเรื่องของ ไอ พี เอ ไว้อยู่ โอเค กลับมาตัวนี้กันต่อ อ่านให้ภาษา latin นะ ถ้าใส่ ถ้ามีตัวไหนใส่ตัว h ไว้ต่อท้ายเนี่ย อันนี้เรียกว่า digraph มั้ง ถ้าจำชื่อไม่ผิดนะ ไอเป็นอักษรที่มันมีสองตัว เป็นแต่ว่ามันแทนเสียงเสียงเดียว อ่า จากตรงนี้เนี่ยก็คือจะเปลี่ยนจากเสียงกอไก่เป็นเสียงคอควาย อันนี้ก็จะอ่านว่า pusher pusher เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ p อ่าไม่ใช่ไม่ใช่เสียงพอพานต้องเป็นเสียงปอปาเนาะ ปูเชอร์ปูเชอร์ เอ้ยชิบหายละเผลอเผลอเปลี่ยนเป็นเสียงชอช้างต้องเป็นอ่าปูเคอร์ปูเกเคอร์นะก็ลองไปหัดออกเสียงดูลืมลืมมันมันมันชินนะพออยู่แต่ภาษาอังกฤษมันมัน มัน ไม่รู้ตัว ต่อไปก็จะเป็นเสียงตัว D นะครับ ก็ตัว D ก็ แทบไม่เปลี่ยนไปเลย ก็จะเป็นเสียงดอเหมือนเดิมนะ เราก็จะไปดูที่ตัว E กันต่อ ตัว E ก็อาจจะไม่ใช่เสียง E หรือ E นะ จะเป็นเสียง A หรือค่อนข้างอาจจะไปทาง A นะ E เอเป็น A เป็น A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  กับ A A ก็คือสระ A นั่นแหละอืมอย่างเช่นของสองคำนี้ก็จะอ่านว่า bene bene tres tres ก็ อ่าถ้าถ้ามีขีดข้างบนในนี้ก็คือเป็นหมายถึงเสียงยาวนะ เหมือนของภาษาญี่ปุ่นอ่าลืมไปเลยว่าของอ่าของมาแตรเมื่อกี้นะ ตัว A จะต้องมีขีดเหมือนกัน เมื่อกี้ลืมพิมพ์ อ่าเออนั่นแหละก็คือในการแยกเสียงสั้นยาวของภาษา latin เนี่ยก็จะมีขีดเขียนไว้ข้างบนนะ ระบุเสียงสั้นยาว ส่วนของตัว E ก็มีนะครับ ก็มี E I ก็จะออกเสียงคล้ายกับสระ A เนาะ A A ก็อันนี้เป็น dein dein ส่วน E U ก็อ่าอ่า E U ก็จะออกเสียงคล้ายๆกับสระ เอลนะครับ A U A U L เนาะออกเสียงคล้ายๆคำว่า L ก็อันนี้ก็อ่านว่า Europeus Europeus ก็เดี๋ยวเราจะ เอามาพูดถึงตัวเสียงนี้อีกทีหนึ่งนะ ตอนเสียงตัว P เอาอ่า Europeus ต่อไปก็เป็นตัว F นะครับ ซึ่ง F ก็ออกเสียงเหมือนเดิมอ่ะก็เป็นเสียง for เนาะอีกตัวที่น่าจะเราน่าจะพูดถึงก็คือตัว G นะครับ ก็จริงๆจะไม่มีปัญหาเท่าไหร่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนาะแต่ภาษาไทยเนี่ยอ่าคนอ่าภาษาไทยจะมีปัญหากับเสียงนี้พอสมควร เพราะว่ามันไม่มีเสียงนี้ในภาษาไทยนะครับ ก็ที่บอกว่าไม่มีนะครับ เพราะว่าเสียงมันไม่ใช่เสียงกอไก่ มันจะเป็นอีกเสียงหนึ่งจริงๆมันทำปากคล้ายๆกอไก่ แต่ว่ามันจะคอมันจะสั่นกว่าหน่อย ถ้าอ่าจริงๆผมก็พูดเรื่องนี้อีกแล้วเหมือนกันละก็กลับไปดูตรงอ่าอะไรวะ ตัวตัวตัวคลิป ไอ พี เอ นะครับผมก็จะพูดถึงเสียงตัวนี้ไว้อยู่ ก็อ่าเสียงกอจะเป็นเสียงเกเกเกซึ่งจะไม่เหมือนเสียงเกเกเกนะถ้าลองฟังดูดีๆ ก็วิธีทำให้มันเป็นจากเสียงเกเป็นเสียงเกก็คือออกเสียงกอไก่นะครับ แล้วก็ลองจับตรงคอดูว่าคอมันสั่นไหม ถ้าออกเสียงกอไก่แล้วคอสั่นก็น่าจะถูกก็เกเกเกอ่ะอ่าถ้าคอสั่นแบบนี้ก็จะถูกละทีนี้ก็ตัวอย่างคำตัวอย่างคำเนาะก็อ่า gladius gladius ก็ อ่าอันนี้แปลว่าดาบเนาะใครนะหลายคนน่าจะรู้จักดาบ gladius gladius เนี่ยแปลว่าดาบ ต่อไปก็จะเป็นเสียงตัว H นะครับ ซึ่งก็ อ่าคล้ายของเดิมนะไม่ใช่คล้ายของเดิมก็คล้ายสมัยนี้อยู่ก็คือเสียงหกเสียงฮอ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 นกฮูกเนาะก็เราก็จะผ่านไปก่อน ทีนี้ก็จะมีประเด็นอยู่ตรงตัว J กับตัว I นะครับผมที่จะต้องพูดรวบด้วยกันเนี่ยเพราะว่าอ่าสองตัวนี้เนี่ยมีอ่ามันเคยเป็นเสียงเดียวมาก่อนนะครับ ก่อนที่มันจะแยกเป็นตัว J กับตัว I ก็เรามาดูตัว I กันก่อนเนาะ I ก็จะเป็นเสียงสระ e สระ e เนาะก็เหมือนภาษาไทยก็มีสั้นยาว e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  อ่ะคำหนึ่งที่ อ่าเอาไว้ฝึกเสียงสั้นยาวได้ง่ายก็คือคำนี้นะครับ scribit scribit ก็แปลว่าเขียนนะครับอ่ามันไม่ใช่เขียนเฉยๆนะจริงๆมันมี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 ตัวใช้ของมันอยู่แต่ว่าเดี๋ยวอันนี้มันเป็นเรื่องของไวยากรณ์ละเดี๋ยวค่อยพูดทีหลังนะครับก็อ่าเหมือนเดิมเนาะตัว I มีขีดก็คือเสียงยาว ส่วน I ข้างหลังเนี่ยจะเป็นเสียงสั้นนะครับ ก็เลยเป็น scribit scribit อ่าแล้วก็ความพิเศษของอ่าตัว I ก็คือมันสามารถเป็นพยัญชนะได้ด้วยนะครับ คล้ายๆกับตัว Y ในภาษาอังกฤษเนาะที่มันเป็นบางทีมันจะเป็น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  อ่าพยัญชนะเนาะอย่างเช่นคำว่าแยมอะไรเงี้ยเอ๊ะไม่แยมมันตัว J นี่หว่าอย่างเช่นคำว่ายานเป็นต้นนะครับ แต่อ่าแล้วก็ Y มันก็จะเป็นสระได้ด้วยนะ อย่างเช่นคำว่า style อะไรอย่างงี้เนาะ ก็ตัว I เนี่ยมันจะ สามารถเป็นพยัญชนะได้นะครับ ก็คือตัวตัวเสียงเสียงยอ เมื่อมันอยู่หลังสระอย่างเช่นสระอูอะไรเงี้ยใช่ไหมก็อันนี้นะครับคำว่าอ่ายูปิเตอร์ ยูปิเตอร์ก็คืออ่าจูปิเตอร์นั่นแหละ มันจะกลายเป็นคำว่าจูปิเตอร์ก็คือชื่อชื่อของชื่อของซุสใน roman ครับนะครับ ก็หลายคนน่าจะเห็นความเชื่อมโยงแล้วเนาะระหว่างตัว I กับตัว J เพราะว่า พอตอนแรกเนี่ยมันจะเป็น I มันใช้แทนเสียงยอมาก่อนเนาะแล้วทีนี้เนี่ยพอภาษามันวิวัฒนาการไปเนี่ยอ่า I ไอตัวเสียงยอมันเริ่มแตกมาเป็น อักษรของตัวเองนะครับ ก็คือเสียงตัว ไม่ใช่เสียงคืออักษรตัว J อ่าเพราะว่าในภาษายุโรปอื่นๆเนี่ยจะออกเสียงตัวนี้เป็น เป็นเสียงยอยักษ์นะครับ อย่างเช่นในภาษาอ่าอะไรนะเยอรมันนะครับเยอรมันเขาว่าใช่มันจะเขียนว่ายายาเอ้ยเขียนยังเขียนตรงไหนดีวะยานี่ ก็คือ yes ของภาษาอังกฤษนั่นเองนะครับผมก็ แต่ของภาษาอังกฤษเนี่ยรับมาแล้วก็เพี้ยนไปนู่นไปนี่นะครับแล้วกลายเป็นเสียงตัว J เนี่ยกลายเป็นเสียงคล้ายๆจอจานไปเฉยเลยนะครับก็ อ่าถ้ามีโอกาสเนี่ยอาจจะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงของเสียงภาษาอังกฤษสักหน่อยนะครับมัน อัศจรรย์มากเลยมันกลายเป็นเสียงจอได้ไงวะ ก็นั่นแหละฮะอันนี้ก็คือตัวของตัว J กับตัว I นะครับเป็นอดีตมันเคยเป็น อักษรเดียวนะแล้วพอพอวิวัฒนาการไปมันก็แตกออกมาเป็นตัว J นะครับตัวตัว J ก็กลายเป็นเสียงพยัญชนะตัว I ก็กลายเป็นเสียงสระไปต่อไปก็ตัว K นะครับก็ตัว K ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับก็จะออกเสียงกอคล้ายๆกับตัว C ก็จริงๆภาษา latin มันก็จะมีอ่าเสียงซ้ำอยู่ ระดับหนึ่งอ่าส่วนส่วนใหญ่ไม่ค่อยเจอนะครับก็ตัว K เนี่ยจะเจอในภาษาที่ยืมภาษากรีกมามากกว่าแล้วก็เช่นเดียวกับตัว L นะครับ L ก็เสียงเหมือนเดิมนะครับเสียงลอลอลิงลอลิงอ่า M ก็ใช่นะครับก็เสียงมอ N ก็นอทีนี้ตัว O เสียง O ก็จะเป็นเสียงเสียงสั้นกับเสียงยาวเนาะก็อันนี้ค่อนข้างง่ายอยู่ก็คือ O กับ O อืมคราวนี้ก็อ่านว่า octo octo อันนี้ก็แปลว่าแปดเนาะก็หลายคนน่าจะคุ้นเคยอย่างเช่น octave เนาะ อ่าเพราะว่า octave ในของดนตรีมันจะมีโน้ตแปดตัว หรือว่า octopus ก็อ่าปลาหมึกปลาหมึกมันก็มีแปดหนวดเนาะแล้วก็ October ซึ่งเอ่อเดือนที่สิบนะครับก็อ่ามันมีปัญหานิดหน่อยในการ อ่ายัดใส่ปฏิทินนะครับเพราะมีเดือนใหม่เพิ่มมาสองเดือนนะครับมันก็เลยอ่าเดือนเดือนที่ที่แปดก็เลยเลื่อนไปสองเดือนกลายเป็นเดือนที่สิบแล้วก็อ่าอันนี้ non non เนาะก็อันนี้แปลว่าไม่ต่อไปก็เป็นตัว P นะครับ P เนี่ยก็เป็น ของ roman ก็จะเป็นเสียงปอเสียงปอนะครับไม่ใช่เสียงพอทอพอพอปอก็เหมือนเดิมมีมีมีเรียกว่าอะไรนะมีเสียงที่พ่นลมนะครับก็คือถ้าเราออกเสียงปอปาปอปาปอปาปอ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 กับพอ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 ก็จะรู้นะครับว่าปากมันทำเหมือนเดิมแค่ตัวเสียงพอเนี่ยมันจะมีลมพ่นมา นะก็ ของ อ่าของตัวนี้ตัว P ก็จะมีตัวตัว S นะครับโผล่มา เหมือนเดิมนะครับก็คำนี้เนี่ยอ่าตัวนี้ตัว P นี้ก็จะออกเสียงเป็นปอปานะ พูเคอร์ พูเคอร์ไม่ใช่ดิปูเกอร์ ปูเคอร์ปูเคอร์ นะก็อันนี้ก็อ่านอ่านว่า Stephanus Stephanus แล้วก็อันนี้ก็ Europeus Europeus ก็แน่นอนนะครับก็ยิงก็คล้ายกรีกเพราะว่าอ่าถ้ามีถ้าถ้าถ้ามีมีมีตัว P กับตัว S มาเนี่ยส่วนมากจะเป็นเป็นคำยืมจากภาษากรีกนะครับก็อ่าพอมันผ่านไปผ่านเวลาไปเสียงมันวิวัฒนาการเนาะจากเสียงพอมันก็กลายเป็นเสียงฟอนะครับก็นี่ก็จะเป็นเรื่องลงลึกอีกแล้วก็อาจจะมีโอกาสถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะอาจจะมาพูดทีหลังเนาะต่อไปก็จะเป็นเสียงตัว Q ซึ่ง Q ก็ไม่ต่างจาก อ่าปัจจุบันเท่าไหร่เหมือนกัน เพราะว่า Q เนี่ยส่วนมากมันจะไม่ขึ้นเดี่ยวๆไม่ไม่ไม่โผล่เดี่ยวๆส่วนมากมันจะมาคู่กับตัว U เหมือนกับภาษาอังกฤษนะครับ ก็มันก็อ่านเป็นเสียงควบกอไก่กับวอแหวนกวก็อย่างเช่นคำนี้อ่านว่า quiz quiz ก็อาจจะไม่มีอะไรมากเนาะอย่าง queen อะไรเงี้ยเออมันก็เป็นเป็นเป็นมันเป็นเสียงควบเหมือนเดิมเนาะก็เราก็จะไปที่ตัวต่อไปเลย ก็อันนี้จะเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะคือตัว R เพราะว่า R ของเอ่อในภาษา latin สมัยนั้นเนี่ยจะไม่ได้ออกเป็น R แบบ แบบอ่าอังกฤษนะครับ หรือว่า R แบบ ฝรั่งเศสหรือว่า R แบบเยอรมันเนาะเออเออเออ ลืมแล้วออกเสียงยังไงตัว R แบบฝรั่งเศสอ่านั่นแหละ ก็คือแต่จริงๆไอ้ตัวเนี้ยตัว R เนี่ยจะออกเสียงแบบรัวริ้นทุรัวลิ้นนะครับแบบแบบภาษาไทยนะครับ แล้วก็ อ่าแบบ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 สเปนด้วยนะ ก็คืออันเนี้ยออกแบบรอเรือแบบแบบรอเรือเลยอะรอเรือไทยนะก็คือโรมาโรมาต่อไปก็เป็นตัว S นะครับก็ตัว S มันก็ไม่มีอะไรมากเหมือนเดิม มันก็คือเสียงซอโซ่ของเราก็มีเนาะภาษาอังกฤษก็มีทุกคนมีมีกันหมดเลยตัวซอซอโซ่จริงๆก็อ่าเสียงที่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 โหลประมาณหนึ่งนะครับต่อไปก็จะเป็นตัว T นะครับซึ่งก็อันนี้ก็เป็นตัวที่น่าสนใจเหมือนกันเลย ก็คือเหมือนกันกับตัว C กับตัว P นะครับตัว T ก็จะมีตัว S ตามหลัง ตัว T ตัวนี้ก็จะเป็นเสียงต่อเต่านะครับ อย่างเช่นในไอไอเนี่ย ยูปิเนี่ยยูยูปิเตอร์หรือว่ามาแต่ก็ได้นี่วะอ่ะเอิม อ่ะอ่ะอ่ะใส่อันนี้ให้ก็ได้โอเคมาแต่ก็อันนี้ตัว T ตัวนี้ก็จะเป็นอ่าเสียงต่อเต่านะครับผม ในขณะที่ถ้ามีตัว S ตามหลังมาเนี่ย มันก็จะเป็นเสียงทอทหารนะครับ ก็เหมือนเดิมอะแยกเสียงจากการถ้าเป็นต่อเต่าต่อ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 ทอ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 ก็ วางปากเหมือนเดิมนะ ต่อต่อมันจะไม่ไม่มีลมแต่แต่ทอจะมีลมออกมานะเหมือนเดิม อันนี้ก็จะเป็นมาเตอร์มาเตอร์อันนี้ก็จะเป็น เตอร์มาไอ้ไม่ใช่เทอร์มาเทอร์มาอันนี้ก็ต้องออกเสียงเป็นทอทหารนะลืมลืมลืมโทษโทษมาถึงอีกตัวที่น่าจะซับซ้อนและน่าสนใจที่สุดของอ่าอักษรของของของ latin นะครับ ก็ตัว V นะครับ ก็อ่า แน่นอนว่ามันเกี่ยวข้องกับตัว U กับ W ด้วยนะครับ ก็จะมาพูดรวบทีเดียวไปเลย ก็ตัว V เนี่ยถ้าเป็นอันอ่ามันจะทำได้สองแบบไปแล้ว เหมือนกับตัว I เลยก็คือเป็นสระแล้วก็พยัญชนะได้ด้วยทั้งคู่นะครับ ถ้าเป็นสระเนี่ยมันจะเป็นสระอูสระอุอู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 ก็คือเหมือนตัว U ขณะเดียวกันถ้ามันเป็นพยัญชนะเนี่ยมันจะเป็นเสียงวอไม่ใช่เสียงวออ่า V ของภาษาอังกฤษจะออกเสียงเสียงวอวอเนาะแต่ว่าถ้าเป็น W จะออกเสียงวออ่าตัว V ของ latin เนี่ยจะออกเสียงเหมือน W ในภาษาอังกฤษนะครับ ก็อ่าอาจจะสับสนเล็กน้อยก็ส่วนถ้าใครอยากออกเสียงตัว V V นะครับก็อ่า ออกเสียง คล้ายๆตัว F เนาะฟุเสียง for เสียง for fun for fun แต่ว่าในการออกเสียงตัว V เนี่ยก็คือจับที่คอนะครับ แล้วก็ลองออกเสียงให้คอมันสั่นอ่าเหมือนตัวไหนนะ เหมือนตัว G เลย ตัว G ก็คือเสียงกอ แต่คอสั่นเนาะกอกอกออ่าส่วนตัว V เนี่ยก็คือเสียงตัว F ที่คอสั่นก็ F F V V for v for v v อ่าคอจะสั่นกว่า อันนี้ก็คือเสียงตัว V แต่ในภาษา latin ยังไม่มีเสียง v นะครับ อันนี้จะเป็นเสียง วแทน อ่ะตัวอย่างอ่าดูดูที่ตัวเป็นเป็นสระก่อนเนาะก็สระอูกับสระอู ก็อันนี้ครับตัวอย่าง unus unus แปลว่าหนึ่งนะครับ ก็รากศัพท์ของหลายคำมากๆ ก็อย่างเช่นอ่า unity เงี้ย united เนาะก็เหมือนรวมเป็นหนึ่งเนาะใช่ไหมของอ่าในความหมาย แล้วก็อ่าภาษาสเปนเนาะ uno ก็มาจากนั่นแหละ ก็ได้รากมากันหมด ส่วนถ้าตัว V นี้เป็นเป็นพยัญชนะนะครับ ก็จะออกเสียงวอแหวนอย่างเช่นอันนี้เนาะอ่า veni vidi vici นะอันนี้ไม่ได้อ่านว่า V C หรือ V C นะ อันนี้อ่านว่า vici เนาะ veni vidi vici ใช่ไหมวะเออใช่ข้ามาข้าเห็นข้าพิชิตนะครับ ก็ quote โด่งดังมากของจูเลียส caesar นะ ทีนี้ก็เราจะพูดถึงว่าทำไมมันเป็นตัว U กับ W เนาะก็ตอนแรกเนี่ยมันเป็นตัว V อยู่เนาะอ่าแล้วทีนี้เนี่ยพอเขาอยากให้มันแยกสระกับพยัญชนะเนาะคล้ายๆตัว J กับตัว I เขาก็สร้างไอ้ตัว U ขึ้นมาเอามาแทนเนาะจริงๆมันก็เป็นเหมือนตัว V แหละใช่ไหมลองสังเกตดูว่าถ้าวาดวาด V มันก็คืออ่าเป็นเป็นแบบตัวแหลมเนาะแต่ถ้าเป็น U มันจะเป็นโค้งๆเนาะก็วาดทำเหมือนก็เหมือนทำไปทำมาก็แยกเป็นสอง สองอันไปเลย ก็คืออันนึงเป็นสระ U อันนี้เป็นสระเนาะแล้วก็ตัว V ก็กลายเป็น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 พยัญชนะอีกตัวไปเลย ส่วน W เนี่ยก็คือง่ายๆเอาตัว V สองตัวมาต่อกันนะครับ ก็สาเหตุที่ทำไมมันเรียกว่า W เนาะแทนที่มันจะเป็น W V เพราะว่าตัว U เนี่ยตอนแรกไม่ใช่ตัว U เพราะว่าตอนแรกเนี่ยที่มันเป็น W เนี่ยเพราะว่าเขาเอา U ในความหมายของเขาก็คืออดีตมันเป็นตัว V นะครับผมก็คือตอนเนี้ยสมัยก่อนมันเรียกเป็นเสียง U เป็นเสียงตัว U อยู่ แล้วพออยากได้เสียงเพิ่มก็อ่าไม่ใช่เสียงเพิ่มก็นั่นแหละก็เหมือนเสียงเพิ่มนะก็คือเอาตัวเขียนเหมือนเขียน V สองตัวเนาะอย่างอ่ามันก็จะกลายเป็นมันก็เลยกลายเป็นแบบ double V W นั่นแหละเพราะว่าตอนนั้นสมัยนั้นเรียกว่า U อยู่ก็เลยพอเขียนไปเขียนมามันก็ก็รวมร่างเป็นอักษรเดียวนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเรียกชื่อแต่ว่าอ๋อเออจริงๆภาษาอื่นมันก็เรียกว่า double V นะจริงๆแล้วหรือว่าภาษาอีกบางหลายภาษามันก็ไม่ไม่ไม่เรียกว่า double V ไปเลย จริงๆมันก็ซับซ้อนระดับหนึ่งนะตัวนี้ก็นั่นแหละประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าถ้ามีโอกาสอาจจะมีลงลึกไม่ไม่รู้ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าต่อไปเป็นตัว X นะครับ ก็ค่อนข้างเหมือนเดิมเหมือนกัน เพราะว่าอ่าออกเสียงอันนี้อ่านว่า Rex นะครับ Rex ก็อ่าออกแทบแทบจะไม่ไม่ต่างจากเดิมเลย ส่วนใหญ่มันจะเราจะเห็นอ่าตัวท้ายเนาะตัวท้ายคำไม่ค่อยเห็นต้นคำเท่าไหร่สำหรับตัว X ต่อไปก็เป็นตัว Y นะครับ ก็ตัว Y นี้จะไม่ไม่อ่า เป็นสระเหมือนกันอ่ายังไม่ได้ตัว Y ในสมัยนั้นเนี่ยแต่ยังไม่ได้เป็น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 พยัญชนะนะครับ ก็ยังใช้เป็นสระอย่างเดียวอยู่ ก็สระเนี่ยมันจะเป็นสระที่ไม่มีในภาษาไทยนะไม่แน่ใจว่าออกเสียงประมาณไหน ก็อย่างเช่นส่วนใหญ่เนี่ยจะถูกใช้ในคำยืมของกรีกนะครับ ก็อย่างเช่นโอลิมปัสนะนี่ก็โอลิมปัสโอลิมปัสก็อ่าตัวการออกเสียงเนี่ยอาจจะทำยากนิดนึงเนาะเพราะว่ามันเป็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 นสระที่ไม่ได้มีอยู่ในภาษาไทยนะแล้วก็มาถึงตัวสุดท้ายนะครับก็คือตัว Z นั่นเองหรือตัว Z ก็อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ออกเสียงเป็นเหมือนตัว Z ในภาษาอังกฤษเลยก็ ถ้าใครยังออกเสียงตัวตัว Z ไม่ถูกก็เหมือนเดิมนะครับ ก็เอาตัวออกเสียงซอโซ่เนี่ยออกเสียงซอโซ่ก่อน แล้วก็ทีนี้ก็แตะคอตัวเอง แล้วลองออกเสียงซอโซ่ให้คอมันสั่น ก็จะเป็น ซอโซซอโซซอซซซอซอซอนะถ้าคอสั่นก็คือเรียบร้อยถูกต้องนะกลายกลายเป็น เสียงตัวซอเรียบร้อยนะครับ ก็อันนี้จะเป็นทั้งหมดของการออกเสียงในภาษา latin นะครับในสมัยจักรวรรดิ roman ก็น่าจะเข้าใจได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ ว่าสมัยก่อนเสียงในสมัยนั้นเนี่ยเขาออกเสียงยังไง ก็เราจะมาดูอย่างแรกเลยก็ ในสมัยนั้นไม่มีตัวพิมพ์เล็กเนาะเราก็จะเป็นเป็นพิมพ์ใหญ่ให้หมด ส่วนตัว U อ่าสมัยนี้สมัยนี้เป็นตัว U เนาะแต่ว่าถ้าเป็นสมัยนั้นก็จะเป็นตัว V แล้วก็อ่า Julius ใช่ไหมก็ตอนแรกปกติมันจะเป็นตัว J เนาะแต่สมัยนู้นก็จะเป็นตัว I แทนนะครับ แล้วก็อ่าตัว U ก็เป็นตัว V แล้วก็ Juli Julius ใช่ไหมแล้วก็ caesar อันนี้จะเป็นการเขียนชื่อของอ่ายูเลียส caesar นะครับ แบบ อ่า latin ต้นตำรับนะก็อ่า ในตัวแรกเนาะอันนี้ก็ตัว G ออกบอกไปแล้วเนาะจะเป็นเสียงกอกอก็จะเป็นอ่า Gaius Gaius นะอันนี้ก็จะเป็นตัว V นี้จะเป็นสระอู Gaius Gaius แล้วก็อ่าตัว I กับตัว V เนาะ I ก็จะกลายเป็นเสียงยอยักษ์ V ก็จะเป็นตัว V ตัวนี้เป็นสระอูเนาะก็เป็นเป็น U ยอกับ U ยอกับ U เป็น U แล้วก็ L I ก็เหมือนเดิมอะยูริใช่ไหมยูริแล้วก็อันนี้ก็ us อ่า U กับ S ก็ Julius Julius อ่ะมันไม่มีคอสันนี่หว่าลืมไป อ่าแล้วก็อันสุดท้ายเนาะคำว่า caesar ตัว C ไม่ใช่เสียงซอโซหรือหรือหรือเสียงเซเสียงเสียงเสียง Z นะครับแต่เป็นเสียงกอแล้วก็ A E เนี่ยไม่ใช่สระ E แต่ว่าเป็นสระ I นะครับก็เป็นกอกับ I ก็ไกแล้วก็ อ่า S ก็เหมือนเดิมเนาะเสียงตัว เสียงซอโซแล้วก็เสียง R A นะ R แล้วก็ตัว R สุดท้ายก็เป็น R กระดกลิ้นนะก็จะเป็นไกซาร์ไกซาร์ก็ Gaius Julius Caesar นะครับ ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ในการไปเบียว roman ของทุกคนนะครับ ก็สามารถไปฝึกพูดฝึกเขียนฝึกอะไรกันได้ตามสะดวกนะครับผม ก็ถ้ามีโอกาสผมก็อาจจะมาพูดถึงอย่างอื่นของ roman อีกนะครับ ก็อ่าเป็นคอนเทนต์ที่คนทำเยอะอยู่นะจริงๆแล้ว แต่ว่านั่นแหละ ส่วนใหญ่จะผมก็จะเน้นใน เรื่องของภาษา latin นะครับ หรือว่าภาษาที่ใช้ใน roman ในช่วงนั้นเป็นหลักนะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็ กดติดตามกด Subscribe ไว้ได้นะครับผมก็เดี๋ยวโอกาสหน้าก็อาจจะมาพูดเพิ่มเติมถึงอีกนะครับ